อันนี้นี่เอิ้นว่าอันใดครับพ่อใหญ่
ใช่ล่ะ
นี่แล้วนี่
ใส่ได้หันเลยลูก
นี่อันเฮาเฮ็ดกระทงมานี่ครับ
โอ้ อันนี้เขาก็เอิ้นกระทงเด้แล้วล่ะ
เป็นกระทงบ่ครับ
เอิ้นกระทงเด้นี่ กระทงเก้าห้องเขาเอิ้นนี่
กระทงเก้าห้อง
เก้าบักเก้าหลักเก้าห้อง
มีเก้า
บัดนี้อุปกรณ์น่ะก็เก้าคือกันเด้ เป็นใบสีดา เป็นกอกว่านกอกยานี่ก็ 9 9 81 81 กอกพุ้นนี่
81 กอกบ่ครับแม่นี่
81 พุ้นนี่
เฮ็ด
มันเคียงเก้าวันเถาะไป อ๋อ เคียงเก้า อันนี้มันก็มาแต่โบราณโบราณพุ้นนี่ บ่ใช่ว่าสิมีดอๆ วังใดๆ นี่เด้ มันมีมาแต่โบราณนี่ แต่สมัยพุทธกาลพุ้นนี่ แนวมันก็ได้
เพิ่นเฮ็ดเนื่องในโอกาสอิหยังครับอันนี้
มีโอกาสสะเดาะเคราะห์
อ๋อ
อันนี้ปีเดือน คือว่าเคียงหมู่นี้เป็นเคียงสังเวยนี่
เคียงสังเวย
เออ เคียงสังเวย เคียงเซ่นไหว้เขาเอิ้น
อ๋อ ครับผม
ให้เทวดา ให้ผีสางนางไม้อิหยังก็ตามมันต่อไป
ครับ มีหลายแนวเนาะในนี้
ประเพณีอีสาน มันเป็น
โชคดี มีโชคมีชัย
เออ มันเป็นประเพณีของพราหมณ์มัน
ครับ
เมื่อวันนี้เด้อ กราบ <coughs> อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัคเค กาเม จะ รูเป สิกขาระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะหะคะเน เขหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขาคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกะโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกะโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกะโร อะยัมภะทันตา ดูราเทพดาเจ้าทั้งหลายที่ย้ายยังอยู่ตามภูผาป่าไม้ฮั้วไฮ่นาสวน หรือรักษาเฮือนซานมาตรฐานอยู่ที่นี่ ขอเชิญเสด็จลงมาอนุโมทนาสาธุการประทานพรแก่ฝูงข้าทั้งหลาย เพิ่นมีความปีติยินดีได้แต่งแก้เสียเคราะห์สะเดาะดวง <coughs> วันเดือนปี ปีใหม่เข้ามาฮอดแล้ว ก็ขอให้เทพดาเจ้านี่จงมาขจัดปัดเป่าความบ่ดับบ่ดี ความเป็นกาลกิณี สิ่งที่มัวหมองขุ่นมัว บ่สอใสในครอบครัวนี่ ขอให้เทพดาเจ้าจงมาขจัดปัดเป่าออกไปแต่มื้อนี้วันนี้แต่ชั่วโมงนี้เด้อ มื้อต่อไปข้างหน้าขอมีแต่โชคแต่ชัย มีแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรือง อยู่เย็นเป็นสุขตลอดปีตลอดไป อายุ วัณโณ สุขัง พลัง สาธุ สุนันตุ ภนโต ดูราเทพดาเจ้าทั้งหลาย ที่ยังรักษาวัดวาภูมิสถานบ้านเรือนอยู่ที่นี่ จงเสด็จลงมาเยี่ยมยอพอคอย แก่ฝูงข้าทั้งหลาย ส่วนว่าเจ้ายาวเจ้าเฮียนเจ้าเสียเจ้าฟ้าเจ้าสัตตาทั้งหลาย ฝูงปัตตวาอันตราย ทั้งภายในและภายนอก ต้องไข้และพยาธิเจ็บปวดยอดยิ่ง พวกผู้ข้าทั้งหลาย มีคำปรารถนาไว้หาย จึงได้แต่งเครื่องกิริยาบูชาพระเคราะห์อันนี้ถวายแก่เทพดาเจ้าทั้งหลาย เพิ่นบรรยายบอกชื่อเทพดาเจ้าตนหนึ่งอยู่เขาสุเมรุราช จงยั่วระยาดลงมาเอาเครื่องสักการะบูชาพระเคราะห์อันนี้เท่าวันเทิน ดูราเทพดาเจ้าตนหนึ่งอยู่ทาง <coughs> เมืองลังกา จงเสด็จลงมาเอาเครื่องกิริยาบูชาพระเคราะห์อันนี้เท่าวันเทิน ดูราเทพดาเจ้าตนหนึ่งอยู่ทางทิศบูรพา สักเขียนมาให้เป็นเหตุให้เจ้ายาวเจ้าเฮียนเจ้าธงเจ้าเทียนทั้งหลายฝูงนี้ จงเสด็จลงมาเอาเครื่องกิริยาบูชาพระเคราะห์อันนี้เท่าวันเทิน ดูราเทพดาเจ้าตนหนึ่ง อยู่ทางทิศอาคเนย์และทักษิณ จงเสด็จลงมาเอาเครื่องสักการะบูชาพระเคราะห์อันนี้เท่าวันเทิน ดูราเทพดาเจ้าตนหนึ่ง อยู่ทางทิศหรดีและปัจฉิม จงเสด็จลงมาเอาเครื่องสักการะบูชาพระเคราะห์อันนี้เท่าวันเทิน ดูราเทพดาเจ้าตนหนึ่ง อยู่ทางทิศพายัพและอุดร จงเสด็จลงมาเอาเครื่องสักการะบูชาพระเคราะห์อันนี้เท่าวันเทิน เคราะห์ภายในก็ให้หายออก เคราะห์ภายนอกก็ให้หายหนี เคราะห์ปีก็ให้เคลื่อน เคราะห์เดือนก็ให้ขยับ เคราะห์มื้อผีปั่น เคราะห์วันผีแต่ง สุกเข้าเสาแสกนะ ถอดโมถอน ดูราเทพดาเจ้าตนหนึ่ง อยู่ทางทิศอีสาน จงเสด็จลงมาเอาเครื่องสักการะบูชาพระเคราะห์อันนี้เท่าวันเทิน พวกผู้ข้าทั้งหลาย ได้พร้อมกันขนขวยนำมายังเครื่องกิริยาบูชา มีข้าวดำข้าวแดง แกงส้มแกงหวาน ธงซอธงไซ ธงดำธงแดง ธงเหลืองธงขาว เศษกษัตริย์พัดจมร ฮูปแมงฮูปกาสังขยา มีทุกอย่าง เครื่องกินมีทุกอัน สรรพสันมีทุกสิ่ง ปลาปิ้งปลาจี่ ข้าวเปียกข้าวสาร สรรพสันมีบ่ให้ถวายแก่เทพธรไทย จงมารับเคราะห์หนีเมียเมืองบนขอน เอาเคราะห์จากเมืองคนหนีไปเมืองฟ้า ตั้งแต่นี้เมียหน้า เคราะห์กะอย่าเห็น เข็ญกะอย่าฮู้ 10 ปีเคราะห์กะอย่าได้มาเต้า 9 ปีเคราะห์กะอย่าได้มาผ่าน โอมสิทธิมหาสิทธิสวาโหม เคราะห์เนื้อต่อตน เคราะห์ซนต่อเนื้อ เคราะห์ไข้เอี้ยอยู่ในคิง ก็ให้หายเสียมื้อนี้วันนี้ เพิ่นมักถ่อยใส่ความตายก็หายเสียมื้อนี้วันนี้ เคราะห์งัวควายตายจากเจ้า เคราะห์ผู้เฒ่าตายจากลูกจากหลาน ก็ให้หายเสียมื้อนี้วันนี้ เคราะห์ขุนกวนตายจากบ่าว เคราะห์ท้าวตายจากนาง ก็หายเสียมื้อนี้วันนี้ เคราะห์ทุกข์ยากฮ้ายบ่มีสัง เคราะห์ทางหลังเพิ่นอ้อมฆ่า เคราะห์ทางหน้าเพิ่นอ้อมฟัน ก็ให้หายเสียมื้อนี้วันนี้ เคราะห์มือไปอยู่ดอมปลา เคราะห์ตาไปอยู่นาดอมข้าว ก็ให้หายเสียมื้อนี้วันนี้ ขวานไปเข้าถ้ำเป็นงู ขวานไปอยู่ฮูเป็นเงียก ก็ให้หายเสียมื้อนี้วันนี้ ขวานไปเหียกบ้วนบ้านเมียงบน ขวานไปขัวแมงคอนผีป่าช้า ก็หายเสียมื้อนี้วันนี้ สุนันตุ ภนโต ดูราเทพดาเจ้าทั้งหลาย ขอให้ปัดอันตรายถึงภายในและภายนอก ขอให้พ้นออกจากคิงตน แต่ผู้ข้าทุกคนทั้งผู้เฒ่าและลูกเต้า ขอให้อยู่สวัสดีมีอายุยืนตราบต่อเท่าเข้าสู่นิรพาน ทุกตนทุกคนก็ข้าเทอญ สาธุ วันนี้ข้าจักทำการแต่งแก้ผาบแพ้ฝูงหมู่ไพร่พาน ปีนี้เคราะห์เดือนปีเข้ากู้เต็งเอาคู่แก้คู่สา ต้นบักพร้าวเกิดเป็นสอง คู่แก้คู่สา ต้นบักเบงเป็นแก่ คู่แก้คู่สา ปีกล้วยแห่เป็นคู่ คู่แก้คู่สา ขวัญเฮียนจับอยู่พื้น ขวัญจับพื้นแล้วซ้อนคน คู่แก้คู่สา ขวัญนอนดอยจับสองข้าง คู่แก้คู่สา เคราะห์เข็ญม้างโพยภัย คู่แก้คู่สา นาจังไห้เป็นเข็ญบ่แล้ว หน่วยแก้วฮ้ายจำให้เสียของ แข้วเขาปองพระให้เกิดโทษ ม้าให้โหดพระให้เสร็จขวาง คู่แก้คู่สา หนูจังไห้กัดเสียผ้า ปวกงูอาขึ้นเฮียนซาน คู่แก้คู่สา กัดเพดานสันกั้ง เสาตั้งแตกเป็นถัน เสาขวานแตกเป็นกาบ เฮียนลอกคาบเจ็ดขวาง คู่แก้คู่สา เป็นหูกวางกลางบ้าน งูบ่ย้าน แล่นเข้าในเฮียน คู่แก้คู่สา ฝันเห็นกบกินเดียนกลางอากาศ สายฟ้าฟาดกงลงมา คู่แก้คู่สา กินน้ำท่าอยู่ในแอ่งน้ำ กินน้ำซ้ำขี้สีกและเข้ามา ฝูงไก่ป่าบินเข้าบ้านเข้าซอง คู่แก้คู่สา หนูกุกฮ้องในกะล้อม คู่แก้คู่สา แมวมุมมอมหันเข้าห้อง คู่แก้คู่สา หม้อนึ่งฮ้องเสียงคาง คู่แก้คู่สา ปูมหางขวางแผ่เจ้า งูสาเข้ากะทำลาง คู่แก้คู่สา คกมองค้างอยู่ข้างเล้า คกตำเข้าเกิดโพยภัย คู่แก้คู่สา นาจังไห้เป็นเข็ญบ่แล้ว หน่วยแก้วฮ้ายจำให้เสียของ แข้วเขาปองพระให้เกิดโทษ ม้าให้โหดพระให้เข็ดขวาง ควายเขาย่วง ส้นกันเขาโลน ควายไถนาพระให้ถืกแอก คู่แก้คู่สา ฝูงนกแขกบินเข้ามาเต้า ฝูงนกเขาบินเข้ามาเฮียน หมาขี้เฮี้ยนแล่นเข้าส้นหลัง ไฟบ่ดังหม้อนึ่งผัดฮ้อง บ่ได้ตีฆ้องผัดเกิดเสียงดัง ระฆังบ่ตีเสียงดังจนใน ไก่ออกลูกสองหัวสี่ขา หมาออกลูกสองหาเจ็ดขา ถือสตาไม้เป็นครกเป็นซกงก ตัดครกให้เป็นเฮือ กูจักสาเคราะห์ให้ไปอยู่ผาทองภูเย็น กูจักสาเข็ญให้ไปอยู่หิมพานต์ฟากน้ำ 10 ปีเคราะห์ก็อย่าได้มาเต้า 9 ปีเคราะห์ก็อย่าได้มาผ่าน เคราะห์ผีเคราะห์มารสูอย่าเข้ามาใกล้ เคราะห์เสนียดจังไรสูอย่าเข้ามาพา เคราะห์ผีเคราะห์ห่าสูอย่าเข้ามาเห็น เคราะห์ตัวเข็ญสูอย่าเข้ามาฮู้ อมพ่อครูกูจมแล้วให้สูฟ้าวด่วนไป โอมทวัตติงสาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา เคราะห์วินาวินาศปรายันติสายะเพิก เอากราบลงละ อยู่เย็นตลอดปี อยู่ดีตลอดไปเด้อ บาดนี้ดีใจโลด มีแต่ความสุขกายสุขใจ
เงินทองไหลมา
ทำมาค้าขึ้น เฮ็ดเพียงตีนขึ้นเพียงตา สมปรารถนาทุกประการ
อันนี้ก็ไปกินเดี๋ยวขึ้นมาเด้อ ย่างเป็น
ไปได้บ่ ถ้าบ่แน่ใจ เจ็บขาที่หูออกก็ได้ สากเจ็บ
มันเป็นไงจ้า
เออ ให้คนนี้ ให้คนนี้ ดีกดใจ ดีกดใจเด้อ ผู้เบิ่งซ้ายคนมา ผู้เบิ่งขวาคนอยู่ สัพพะเคราะห์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจังไร ขอให้หายออกไปแต่มื้อนี้วันนี้เด้อ ให้เจ้าเป็นผู้รอบคอบและมั่งคั่ง ให้คือน้ำเต็มฝั่ง ให้เจ้าเปล่งปลั่งคือพระจันทร์เต็มดวง ให้เจ้าสดส่วงคือพระอาทิตย์ที่ขึ้นตอนเช้า ให้เจ้ามีข้าวกิน เจ้ามีดินอยู่ มีคู่นอนคอง ให้มีเงินมีทองเต็มถงเต็มไถ่ ให้มีบ้านหลังใหญ่ คฤหาสน์หลังสูง มีคนจูงในทางเลิศแสนประเสริฐสุขสันต์ มานำกันกุศลเก่าทั้งพงเผ่าวงศ์วาน ทั้งกินทานจะได้ขาด ทั้งตักบาตรได้จังหัน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง สาธุ เอา นะ ก็ดอก ใส่มาผู้เป็นขอคนอยู่เด้อ ฝ่ายเสนีเป็นฝ่ายของพระพรหม พระบรมมหาราช เชียเขากาดปอนลงมา มีคาถาอุปคุตอยู่นำ มีคาถาหยอดพระธรรมอยู่ครบถ้วน พระอินทร์ยงทรงดอนลงมาหา ทรงลงมาไหว้ลูกไหว้ผูกเอาขวัญ เห็นสมควรผูกไหว้ผูก เป็นใหญ่ในโลกา ควรเข้ามาผูกแขนคอ ผูกเป็นหนอ คูณบ้านคูณเฮียน ให้เจ้าใสปานเดือน อย่ามีเมฆให้เป็นเอกในเมืองคน อย่าได้จนเดือนอยาก ให้เจ้าปากเป็นคนถาม ผิวพรรณงามผุดผ่อง สีใสสองทองท่ายามไปมาจะได้อึดอัด บัดยามจะยั่วระยาด คือดังพญาช้างสาร บริวารของเจ้าเป็นหมื่น ให้ล้นเดือนคนทั้งหลาย มีของขายอยู่เต็มบ้าน มีร้านเนืองนอง อายุ วรรณะ สุขะ พลัง สาธุ
พ่อเอาไปแต่เวทหน้าบ้านแม่นบ่
เออ
ไปข้างหน้าบ้านสิ
อันมันมีทางผ่านบ่ เขาเอิ้นทางสามแพร่ง
มีหมู่อยู่ดอก
หลังจากแต่งแก้แล้วก็ต้องไปวางทางสามแพร่งนะครับนะ อย่าเหลียว อย่าเว้านำคน ว่าซั่นว่า เพิ่นว่า ให้วางซะก่อนจั่งโง่คืนมาได้ อย่าเหลียวหลัง วางแล้วอย่าเหลียวหลัง